สวัสดีครับ มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องหรือว่าตัวพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจยังไม่รู้ช่องการติดต่อของผมนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม EP นี้นะครับ ราคาเดิมนะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ <coughs> ในละการนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ เป็นกรอบแปะตังนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงผสมว่านประมาณอย่างนั้นนะครับ เดิมๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ออกปี 17 นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่3นะครับ จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ นี่นะครับ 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 องค์นี้องค์ที่4นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ โค้ดชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จวังหน้านะครับ นี่นะครับหยกสีเขียวนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จวังหน้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับ นี่นะครับ เป็นขุนแผนเคลือบนะครับ เคลือบสีม่วงนะครับ สวยมากนะครับ องค์นี้องค์ที่6นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ โดนปิดเล่นนะครับ ขาย300แม่งเลยนะครับ โมโหนะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่8นะครับ นี่เลยเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับ เสือหลวงพ่อวงนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่9นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ เหรียญกระไหลเงินลงยานะครับ ภูเก็ตนะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่นะครับ วัดฉลองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์สังคติเนื้อสีดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อสีดำนะครับ นี่ครับมวลสารชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหัวโตนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อปากก้านะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ มวลสารชัดเจนครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ เป็นพระกรุฮอดนะครับ เนื้อหินสีแดงนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่14นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เหรียญหล่อเก่าไม่รู้ที่นะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15นะครับ นี่เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมเนื้อทองเหลืองนะครับ ปั๊มไม่ตัดปีกกรรมการนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับ หลวงพ่อเดิมปั๊มไม่ตัดปีกนะครับ กรรมการนะครับ โคตรคลาสสิกเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับ หลวงปู่ทวดบัวรอบนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์7ชั้นนะครับ ลงรักปิดทองด้วยนะครับ นี่นะครับ เนื้อหามวลสารมันๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ พร้อมตลับหนาๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ เป็นพระชัยนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ เป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ อุดข้างนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาสายใต้นะครับ นี่นะครับ ปิดตาสายใต้2หน้านะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ นี่นะครับ ก้นนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดนะครับ นี่นะครับ ปี05นะครับ องค์นี้องค์ที่22ครับผมนี่นะครับ ผิวหิ่งๆนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่23นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ เนื้อออกสำริดแก่เงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงหลวงปู่ดุลนะครับ หลวงปู่ดูนะครับ ปู่ดุลปู่ดูนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่24นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่25นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนี่เนื้อจัดจ้านนะครับ พิมพ์เจดีนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่27นะครับ เป็นพระปิดตาพุงป่องนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อจริงๆนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับ นี่นะครับ ปิดตาพุงป่องนะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่28นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มองไม่เห็นเลยแต่เนื้อจัดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนื้อจัดเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับ นี่นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่30นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่30นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปองค์ที่31นะครับ เป็นพระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ เนื้อออกสีมะขามเปียกนะครับ องค์นี้องค์ที่31นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับ หายากอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่32นะครับ นางพญาไม่ตัดปีกนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับ จะเป็นพระกรุปิลันนะครับ นี่นะครับ พระกุปิลันนะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่34นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ นี่นะครับ พิมพ์เจดีนะครับ วัดระฆังนะครับ ลงชาติแดงปิดทองด้วยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่34นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ ลงชาติแดงปิดทองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35นะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เป็นสังกระจายเต่าหลวงปู่หลิว เนื้อทองแดงเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับ นี่ดีกว่าสมเด็จนี่นะครับกรุฮอดเนื้อสีฟ้านะครับ องค์นี้องค์ที่36นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่37นะครับ นี่นะครับ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับด้านหลังเป็นตะกรุดสาริกาหลายดอกเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่38นะครับ จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงจุ่มรักปิดทองนะครับ เป็นพิมพ์หลังแบบนะครับ องค์นี้องค์ที่38ครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่39นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับ อาจารย์ผ่านนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อผ่านนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่39นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่40นะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดตะกร้อนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ จานทุกอันนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับ องค์ละ300นะครับ 4 องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่41นะครับ นี่ละกันเอาสมเด็จนะครับ วัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดอาปาเช่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่42นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับอาปาเช่นะครับ องค์นี้องค์ที่42นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 43 นะครับ จะเป็นนางพญานะครับ พิมพ์อกนูนเล็กนะครับ นี่นะครับ เนื้อออกสีเทานะครับ สีควันบุหรี่สีเทาอย่างนั้นนะครับ สวยมากนะครับ องค์นี้องค์ที่ 43 นะครับ นางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 64 นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ วัดอนงนะครับ พิมพ์เล็กนิดเดียวเองนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ออกวัดอนงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 44 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 45 นะครับ เอาเป็นเหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วกันนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 45 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 46 นะครับ เป็นเหรียญเก่าไม่รู้ที่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ สิรินุโทนะครับ 2482 นะครับ นี่นะครับ วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 46 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญทองแดงกระไหลเงินนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 47 นะครับ เป็นพระปิดตาสายใต้นะครับ เนื้อโลหะผสมเช่นกันนะครับ นี่นะครับ สายนครศรีนะครับ องค์นี้องค์ที่ 47 นะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 48 นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์ 6 ชั้นครับผม นี่นะครับ สวยๆ เนื้อสวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ 48 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 49 นะครับ เป็นเหรียญอาจารย์นำนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สภาพผิวเปิดนะครับ ลมดำมานะครับ องค์นี้องค์ที่ 49 นะครับ สภาพผ่านการใช้มาแหละนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 50 นะครับ เป็นหลวงปู่สุขพิมพ์ตัดชิดเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ องค์นี้องค์ที่ 50 นะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 51 นะครับ จุกๆไปเลยนี่ องค์นี้องค์ที่ 51 นะครับ เป็นกรุฮอดนะครับ พระพิฆเนศนะครับ เนื้อหินใสนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 51 ครับผม องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 52 นะครับ นี่นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 52 นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ คราบกุนะครับ เม็ดแร่มวลสารนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 53 นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อนายนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 53 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนายเนื้อทองแดงครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมกสิทธิ์เมกพัดนะครับ ออกสีดำเงานะครับ องค์นี้องค์ที่54นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมกพัดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่55นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่ทราบเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อปากก้านะครับ องค์นี้องค์ที่55นะครับ นี่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่56นะครับ นี่ดีกว่า เหรียญเก่าไม่รู้ที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่56นะครับ นี่นะครับ เหรียญเก่าไม่รู้ที่นะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่57นะครับ เอาเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ละ300นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจที่ยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อนะครับ นี่นะครับ 0966614848 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม มาองค์ต่อไปองค์ที่58นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่58นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่59นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเบตงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่59นะครับ นี่นะครับ238นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ หรือว่าเขาเรียกกันปิดตาทีโบนเล็กนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ องค์นี้องค์ที่60นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่61นะครับ จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ แต่เป็นพิมพ์พระยืนนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่61นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่62นะครับ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนหน้าเสาห้าอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่63นะครับเป็นเหรียญปุทวดพุทธซ้อนเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่64นะครับเป็นสมเด็จวัดพิมพ์เจดีโยนะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์เจดีโยนะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่65นะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อโลหะผสมนะครับไม่ทราบหลวงพ่ออีกเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่65นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66นะครับ นี่นะการพระผงสุพรรณนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่66นะครับเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินสีน้ำตาลนะครับนี่นะครับ มีลงรักเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่66นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่67นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่67นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่68นะครับ เอาพระ กุฮอดอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นเนื้อหินใสนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่68นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่69นะครับ นี่เลยเป็นพระกุนะครับไม่ทราบหลวงพ่อนะครับนี่ครับนั่งขาโต๊ะด้วยครับนี่ครับดูแร่ดอกมะขามขึ้นด้านหน้าชัดเจนเลยนะครับนี่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับองค์นี้องค์ที่69นะครับเป็นพระกุเนื้อดินนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่70นะครับ นี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายมีสร้อยสังวาลนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่70นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่71นะครับ เป็นขุนแผนเคลือบอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่71นะครับขุนแผนเคลือบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่72นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อเนื่องนะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่72ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่73นะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับหยกนะครับใหญ่นะครับขนาดใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่24นะครับ นี่ดีกว่าเหรียญเก่า ไม่รู้ที่นะครับองค์นี้องค์ที่24ครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่75นะครับเมื่อกี้74นี่นะครับองค์นี้องค์ที่75นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนะครับผิวไฟเดิมๆนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่75นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่76นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่76นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่77นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรอีกเช่นกันนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่77นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่78นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับ เหรียญนั่งพานนะครับหลวงพ่อรวยนะครับองค์นี้องค์ที่78นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่79นะครับเป็นเหรียญพ่อเดิมไม่ตัดปีกนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่79นะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่80นะครับ เอานี่ดีกว่าพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับเนื้อออกสีน้ำตาลนะครับสวยเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่80นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่81นะครับเป็นเหรียญนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่81นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่82นะครับเป็นพระปิดตานะครับวัดห้วยจระเข้นะครับ ออกวัดอนงเนื้อเมกสิทธิ์นะครับนี่นะครับจานครบสูตรนะครับ องค์นี้องค์ที่82นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่83นะครับ นี่ดีกว่าเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่บุญปลุกเสกนะครับนี่นะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่83นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่84นะครับนี่นะครับเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่84ครับผม องค์ต่อไปครับองค์ที่85นะครับเป็นหลวงปู่ทวดบัวรอบอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่85นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่86นะครับ นี่หลวงพ่ออะไรเนี่ยเนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่ศรีนะครับนี่นะครับปี18นะครับ องค์นี้องค์ที่86นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่87นะครับเป็นพระกุนะครับมเหสวนเนื้อชินเขียวนะครับ องค์นี้องค์ที่87นะครับเป็นพระกุนะครับเนื้อชินเขียวนะครับพิมพ์มเหสีนะครับ นี่นะครับ ชิ้นเขียวนะครับเนื้อชิ้นเขียวนะครับพิมพ์เป็นพิมพ์สองหน้าเนื้อชิ้นเขียวนะครับ องค์นี้องค์ที่87นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่88นะครับเป็นเหรียญพ่อเดิมปักกดเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่88นะครับ ชอบองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับโทรมาปิดได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่89นะครับเป็นพระปิดตาสายใต้เนื้อทองแดงเถื่อนอีก1องค์นะครับ องค์นี้องค์ที่89นะครับดูนะครับนี่นะครับเนื้อจัดจ้านนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่90นะครับนี่นะครับเป็นพระพิฆเนศกรุฮอดนะครับเป็นหินนะครับ อันนี้ออกสีเขียวเข้มนะครับองค์นี้องค์ที่90นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่91นะครับ นี่ดีกว่าเอาเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่91นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ข้างนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่92นะครับเป็นเหรียญวัดจุฬานะครับท้าวเวสวัดจุฬามณีเนื้ออัปปะก้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่92นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่93นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่93นะครับเหรียญพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่94นะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่สุขเนื้อชินเงินนะครับเป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับเนื้อชินเงินนะครับสภาพหล่อไม่เต็มนะครับ องค์นี้องค์ที่94นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่95นะครับนี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเสมาเนื้อทองแดงนะครับ ออกปี08นะครับองค์นี้องค์ที่95นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่96นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่96นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 97 นะครับ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 97 นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 98 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินอีกหนึ่งองค์นะครับ คราบกุเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ 98 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 99 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้ออัปปาก้าอีกหนึ่งเหรียญนะครับ รุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่ 99 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 100 นะครับ เอาเป็นตะกรุดนะครับ นี่นะครับ โดนปิดเล่นขายแม่งเลย 300 มา นี่นะครับ ตะกรุดชุดนี้นะครับ เอา 300 นะครับ องค์นี้องค์ที่ 100 นะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังสนใจและยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ นี่นะครับ 0966614848 นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ